ไมผู้ดูแลจัดการสามารถสนับสนุนช่องของคุณได้หลายเปอร์เซ็นต์มากขึ้น โอ้ไลฟ์สด น่าจะเป็นยังไง ผู้ติดตามไลฟ์สด อืม
ผู้ใดน้อยที่ไหนผิดหวังใน ที่กลุ่ม
รู้สึก
ผู้ใดน้อยที่ไหนผิดหวัง
ไอ้น้อยให้ผิดหวังเถอะ ว้า
ถ้ากินคน
<laughs> ยาวดินเขาก็ ยังผิดหวังก็สุด ผิดหวัง มันคือว่าหมุน บลับมั้ง
เรื่องเรื่อง มาเก็บถ้วย
ไปนอกว่ะ
เจ้าก็เห็นบาปนะ
ไปเบี้ย
อัน
ลืม
มื้ออื่นอีกเพิ่นว่ามื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นอีกเพิ่นว่า
มาโยมโน
มื้ออื่นลาเวียกอีกวันจันทร์เลยเด้อ
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าโอ้ยมันเป็นโยกสิว่าเนาะ
จันเลย
อืม รัฐบาลเป็นผู้เลี้ยงเงินสู่กุ้มตัวเองเงินทำนี่กระทากินเอง
ก็มันสวยแล้วเลยบ่ได้ซื้อเข้ามา
อันนี้คนเลย แต่โห
เป็น
เงินกว่า
เป็นวันจันทร์เด้อค่ะ เป็นวันจันทร์เด้อค่ะ
โทรหาที่ตาว่าสี่กับโบมาก็เห็นแล้วใจรู้มันเพจขนาดนี้แล้ว
บ่ได้มาเตรียมบุกเจือ
อืมว่าเห็นอาเจ๊เลย ตามเลย
อืม ไลฟ์สดผ่าน ไลฟ์สดผ่าน YouTube อันนั้นมันคือบ่พิมพ์กล้องข้างหลังเหรอเออ เฮ้ยกล้องหลังให้อ๋อเออไลฟ์สดผ่าน YouTube แต่มันต้องมันต้องมันต้องมีช่องของมัน เดี๋ยวมันก็เห็นข้างหลัง เออ
ได้แล้ว
โอ้ เดี๋ยว พิมพ์ว่าไอ้ ไอ้เทาเป็ดๆเก่าๆ เห็นแล้ว YouTube เด้อ YouTube ไลฟ์สดอยู่ YouTube มันจะเพิ่มยอดวิวแล้วโอ้พอดี เพิ่มไปให้กง
สารหัสสารมาแล้วอ่ะ
ตัวอังกฤษตัว A ไง เออ A I Y แล้วก็ T H A O
เขียนต่อกันอ่ะ
อ่า แปดแปดเก้าเก้าเขียนต่อกันแล้ว ข้อยกำลังสิเร่งเฮ็ด ช่อง YouTube <laughs> ไอ้เทาเป็ดเป็ดเก้าเก้า
เนี่ย
อ่ะเออ เชิญนะ เออนี่นะ กำลังไลฟ์สดอยู่แหละติดตามได้เลย
เนี่ย
เออนี่แหละ ติดตามให้เนี่ย เห็นปะ เออขึ้นกล้องหน้าก็เห็นค่อย กำลังทำงาน <laughs> มันขึ้นนะ
เห็นเขาติดตามจะบอก
จะหากดจะกดเหรอวะ
เลย
มันจะมันจะบอกอ่ะมันยังบ่ขึ้นเหรอมันขึ้นซ่า
ได้ติดตามแล้ว ก็มี
เออ มันขึ้นซ่าเถอะ ขึ้นตอบอ่ะ
เนาะซ่าเนาะ
เออเดี๋ยวมันขึ้นมาสองคนละน่าจะเห็นละติดตามสองคนละ ทำงานทำงานกินหมักกินหมักส้มกินหมักส้ม เอาไว้เดี๋ยวมือไปแหกกองกัน ผู้ติดตามนะเฮ้ย ช่องนี้ หนึ่งหมื่นหกพันคนด้วยนี่ คันชั่วโมงผ่านแล้วก็สร้างได้เลยเลย ซื้อซื้อมาซื้อออกมาเฮ็ดตัว
มีแล้วคน
ฮะ
มีอะไรคน
เออยูมีไลฟ์สดเนี่ยคนนี้มือแหกกองใช่ไหมไลฟ์สด เคเคเค
มีคนขอบคุณแ
ยังบ่ทันบ่แน่ใจ
เปลี่ยนไปอยู่
อยากจะได้ชั่วโมงเลย